เห็นโพสต์โดนใจทำไมพ่อแม่ ห่วงลูกที่ไม่เอาไหนมากกว่าคนอื่นๆไม่ใช่เพราะว่าเขารักไม่เท่ากันแต่เพราะเขารู้ว่าลูกคนนี้ อ่อนแอที่สุดพ่อแม่ไม่เคยภูมิใจที่ลูกไม่เอาไหนแต่เขากลัว ว่าถ้าเขาไม่ห่วงแล้วใครจะห่วงลูก ลูกที่เก่ง พึ่งพาตัวเองได้ เขาหายห่วงนะคะแล้วก็ห่วงน้อยอ่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รักแต่เพราะเขาไว้ใจว่าลูกคนนี้จะดูแลตัวเองได้แต่ลูกที่ยังล้มเหลวอยู่นะคะยังหลงทางเนาะไปไม่เป็น ไหนไปทางไหนได้ไม่ได้สักทีนี่แหละค่ะคือความกังวลที่ค้างคาใจกับพ่อแม่คนที่พ่อแม่ห่วงที่สุดไม่ใช่เพราะเขาพิเศษเพราะคนเอยกว่าคนอื่นแต่เพราะเขาอ่อนแอที่สุดต่างหากล่ะ เนาะถ้าอ่อนแอแบบชนิดที่ว่าอ่อนแอจริงๆแล้วไม่สร้างปัญหาเพิ่มเพื่อเป็นภาระให้ผู้ที่เก่งมันก็โอเคแต่ถ้าทำตัวอ่อนแอยิ่งอ่อนแอพ่อแม่ยิ่งผลักยิ่งดันยิ่งห่วงจนเกินไปแล้วมากดดันผู้เก่งเพื่อที่จะไปอุ้มเอาความเอาลูกผู้อ่อนแอนี่แหละมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ลูก ผู้ช่วยเหลือผู้เก่งน้อยเนื้อต่ำใจ และมีความรู้สึกว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันนะคะก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วอะเพราะความห่วงมันก็แตกต่าง เนาะเออนี่คือความเป็นจริงแต่ในหัวใจหัวอกคนเป็นแม่อย่างหนึ่งก็คือว่าอ่า ความภาคภูมิใจก็อยากให้ลูกเก่งแหละอืมแต่เพราะมันเป็นแบบเนี้ยความดื้ออืมสมองหาแต่เรื่องสร้างแต่เรื่องเอาตัวเองไม่รอดสุดท้ายแม่ก็ต้องมาล้างตามล้างตามเช็ดตามเคลียร์แล้วก็มากดดันพี่สาวผู้ที่หาเงินหาทองนะคะไปช่วยเหลือเนาะ มันก็เจ็บปวดหัวใจเลยก็เห็นอกเห็นใจทั้งแม่ และเห็นใจทั้งลูกสาวผู้เก่งนะคะแต่บางทีเออเรานั่นแหละนะจะต้องเข้มแข็งถ้าเราช่วยเหลือแม่ได้แล้วในส่วนที่เราทำนะเออถ้าแม่เอาส่วนของแม่ไปช่วยเหลือน้องเราก็ไม่ต้องไปเสียใจแต่ถ้าแม่เบียดเบียนรั้มจนบังคับให้เรามาประคับประคองน้องผู้อ่อนแอจนทำตัวไม่คิดที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะมีแม่คอยอุ้มคอยตุ้มอยู่อันนี้เราไม่ไหวการตัดหรือดัดแบบนี้แม่อาจจะไม่พอใจอ่าเนาะแต่ ถ้าเขาที่สุดของที่สุดนะคะเพื่อให้น้องรู้สติรู้ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตด้วยตัวเองไม่ใช่งอมืองอเท้า ว่าแต่ตัวเองอ่อนแอแต่สร้างปัญหาให้กับแม่ผู้ที่รักและห่วงใยนะคะเนาะมันก็มีจริงๆอ่ะความรู้สึกแม่ก็เจ็บปวดแหละแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องกอดแล้วก็ใช้คำว่ากูเป็นแม่อันนั้นมันน้องมึงมึงไม่ช่วยใครจะช่วยคำนี้กระแทกใส่ลูกผู้หาผู้สร้างมันก็เจ็บปวดแม่เอ้ยเนาะเฮ็ดจังใด ลูกเจ้าถ้าเจ้าเลี้ยงแบบนี้เจ้าก็ต้องรับผิดชอบเอาอย่าโยนภาระไปให้ลูกสาวผู้อยู่ไกลนะฮะผู้ได้ซื้อว่าเมียฝรั่งต้องมาอุ้มเอาลูกชายผู้สร้างปัญหาให้กับเจ้าแล้ว เนาะแต่ก็ว่าล่ะพี่สาวคำว่าฮักแม่ ความว่าฮักแม่อยากให้แม่สบายใจอันไหนทำได้ทำไปแต่มันเตลิดเตลิดจนหมดแรงก็ได้มีปากมีเสียงกันแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะสู้ๆกันต่อไป